สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคมปี 2564 กันนะคะ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนตุลาคมนี้นะคะ ต้องขอบอกว่าตำแหน่งทางดวงดาวที่เรียกว่าจันทรุสุริยานั้นก็คือการที่เรามีทั้งดาวอาทิตย์ดาวจันทร์แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ ไปโคจรอยู่ในราศีแม่ธาตุนะคะ ก็ถือได้ว่าดาวตำแหน่งจันทรุสุริยาส่งผลโดยตรงกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะทำให้คุณได้รับประโยชน์ในการที่ดวงดาวจะเข้ามาส่งพลัง ส่งเสริมในเรื่องของชื่อเสียงในเรื่องของเงินทองความสำเร็จ อะไรที่คิดว่าไม่ได้ก็จะได้ หลายๆคนนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน เรียกว่าดวงให้พลังงานดีๆกับคุณนะคะ ให้โอกาสดีๆกับคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ส่วนในด้านการงานนะคะ ระยะนี้หากงานของชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเยอะหน่อย อาจจะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจาเข้ามามากขึ้น ขณะเดียวกันนะคะสำหรับเดือนนี้อาจจะต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเข้ามา บางคนอาจจะหมายถึงการถูกใส่ร้ายใส่ความ การถูกเอาไปพูดในทางที่ไม่ดีลับหลังก็ได้ และการที่ดาวพฤหัสได้ถอยกลับมาสถิต เข้ามาโคจรอยู่ในภพอรินะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องแก้ไขปัญหาภาระเก่าๆ หรือว่าถ้าเกิดคุณเป็นลูกน้องนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เจ้านายไม่สนับสนุนช่วยเหลือคุณในช่วงนี้ แต่ว่าจะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ พอหลังวันที่ 8 พฤศจิกายนอะไรที่มันมีปัญหาอะไรที่มันกดดันคุณอยู่นะคะ ก็จะดีขึ้น ดังนั้นนะคะ ตุลาคมนี้อาจจะเป็นช่วงที่งานของคุณนะคะ หรือว่าการเรียนการศึกษาของคุณมีความก้าวหน้าน้อยกว่าที่คาดหวังเอาไว้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก ในด้านของชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ เพื่อนฝูงต่างๆก็จะเริ่มกลับมาดีมากขึ้นนะคะ หลังวันที่ 21 ตุลาคม เพราะว่าดาวอังคารจะย้ายโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวศุกร์ก็จะทำให้บรรยากาศรอบตัวเรามีความผ่อนคลายมีบรรยากาศดีๆมากขึ้น ดังนั้นโดยภาพรวมปัญหาภาระอาจจะเยอะหน่อยนะคะ การงานมีปัญหาการเรียนอาจจะติดขัดบ้าง เหนื่อยหน่อยในช่วงต้นเดือนกลางเดือน แต่ว่าพอปลายเดือนไปแล้วนะคะ สถานการณ์ต่างๆก็จะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ ส่วนด้านการเงินนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน และโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับเดือนนี้นะคะ ยังโคจรยังสถิตอยู่ในราศีกัน เรียกว่าดาวเป็นทั้งเกษตราธิบดีและยังเป็นมหาอุดด้วย ก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ยาวๆไปจนถึงวันที่ 29 ตุลาคมเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา คุณน่าจะได้รับผลดีของดวงดาวในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ได้นะคะ และการที่ดาวพฤหัสถอยมาส่งพลังในราศีธาตุดิน ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเงินทองและโชคลาภโดดเด่นไปเกือบตลอดทั้งเดือนตุลาคมเลย ก่อนวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์ยังโคจรร่วมกับดาวการเงินและก็ลาภะ จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จะมีไอเดียจะมีความคิดสร้างสรรค์ทำให้ก่อเกิดรายได้ใหม่ๆเข้ามาเป็นช่วงเวลาที่จะมีโชคลาภทางการเงินโชคดีเข้ามาสู่ตัวนะคะ พูดแล้วได้เงิน ปากจะพารวยนะคะ ค้าขายดีมีความสำเร็จ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทรัพย์สินอย่างที่ตัวเองหวังเอาไว้ สำหรับคนทำธุรกิจนะคะ หรือว่านักลงทุน จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่จะกอบโกยนะคะ ที่จะตักตวงกำไรงานประเภทตัวแทนนายหน้าเซลล์คนทำมาค้าขายบอกได้เลยว่าจะรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในเดือนนี้ รวมไปถึงชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ยังมีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่นะคะ เพราะว่าดาวการเงินดาวโชคลาภของเราอยู่ในตำแหน่งที่ดี อยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งนะคะและตัวของคุณเองก็ยังมีดวงดาวโคจรมาเป็นจันทร์ครุสุริยา ดาวย้ายมาส่งเสริมในเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์นะคะ จะได้โชคใหญ่หลายคนมีเกณฑ์ได้รับมรดกได้รับของมีค่า ดังนั้นนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้ว เงินทองโชคลาภได้แน่ๆค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่ ภาพรวมการเงินของคุณมั่นคงเป็นอย่างมาก การขอเครดิตสินเชื่อก็มีโอกาสผ่านแล้วก็มีโอกาสสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะยื่นซื้อบ้านซื้อรถในราคาที่แพงได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ส่วนด้านความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดาวศุกร์ย้ายมาเล็งดาวคู่ครองของคุณ ทำให้เดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหว รักในศิลปะ รักในดนตรี ในเรื่องของความรักเขาเรียกว่าจะมีเสน่ห์ในการพูดจา ตัวคุณก็เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ จะรู้สึกเพ้อฝันมากกว่าปกติดังนั้นน่าจะเป็นโอกาสที่ดีทางความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ บางคู่มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางจะได้ออกท่องเที่ยวร่วมกันกับคู่ของคุณ เอาละค่ะ บางครั้งแฟนของคุณอาจจะมีดื้อบ้างงอนบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้ความรักของคุณนะคะ โดยรวมเสียหาย ส่วนคนโสดเองคุณก็จะมีความสุขแล้วก็มีความบันเทิง มีความสุขกับศิลปิน หรือว่าสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบในเดือนนี้นะคะ และถ้าจะมีใครเข้ามาหาคุณคบหาในระยะนี้ จะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ